ตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ตรงหน้าวัดสังกะเปียวนะคะ ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เราก็มีนัดถ่ายแปลงที่ดินสวยๆเหมือนเดิมนะคะ มีนัดพาไปดูที่ เราเดินเลียบวัดไปทางนี้เรื่อยๆนะคะ เราขับเลียบวัดมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเพชรต้าดีฟายนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านเลยค่ะ พอถึงปากทางเข้าหมู่บ้านเพชรต้าดีฟายนะคะ เราก็เลี้ยวเข้าไป แล้วก็แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะอยู่ด้านขวานะคะ จะมีถนนเลียบหมู่บ้านนะคะ ไม่ต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ ก็เลียบเข้าไปทางข้างหมู่บ้านนะคะ อยู่ทางถนนขวามือนะคะ เลียบเข้าไปทางนั้นก็จะถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ เลียบข้างวัดไป
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา ดู หมู่บ้านจัดสรรนะครับ แต่ว่าที่ แปลงนี้นะครับมีอยู่2ไร่ มีโฉนดอยู่2ใบนะครับโฉนด1ใบก็1ไร่นะครับ อีกใบก็1ไร่ เจ้าของบอกว่านะครับกระซิบมาเลยว่า ถ้าใครไม่รีบซื้อนะครับ อนาคต ขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูสิครับในรูปมี หมู่บ้านจัดสรรนะครับ อยู่รายล้อมเลยนะครับ เจ้าของบอกว่ากระซิบมาเลยนะครับ บอกว่า1ไร่ก็ขายนะครับ หรือจะซื้อหมดทั้ง2ไร่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้า แปลงที่ดินนะครับ นี่เป็นถนนนะครับ จากในคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็น ก็มีวัดสังกะเปียวนะครับ อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ด้านขวาจอนะครับ ที่ท่านได้ดูคือลายล้อมด้วยหมู่บ้านนะครับ หลังคาสีดำสีเทา สีฟ้าด้านโน้นนะครับนะแล้วก็ ด้านซ้ายจอนะก็มีบ้านมาเริ่มสร้างแล้วนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ใครอยากจะมาซื้อก็ตามในหมุดสีแดงเลยนะครับ มีน้ำเห็นปะ แล้วก็มีบ้านล้อมเลยนะเห็นปะครับ แปลงนี้ก็สวยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาซื้อมาอยู่ที่ ชลบุรีนะครับ ก็แนะนำที่นี่อีกหนึ่งที่นะครับที่น่าสนใจนะครับ เป็นขนาดพื้นที่1ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ ติดกันนะครับ1ไร่กับ1ไร่นะครับโฉนด2ใบจะซื้อใบเดียวก็ได้นะครับ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะเนี่ย เห็นไหมครับ ดูสภาพ พื้นที่โดยรวมนะครับ ก็เจริญนะครับ ตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลย หน้ากว้างนะครับของพื้นที่นะครับ40 เมตร ลึก40 เมตร เห็นไหมครับนี่ กว้าง40 ลึก40 เลยนะครับ จะทำกิจการอะไรก็เหมาะนะครับ เพราะว่ามันไม่แคบไม่กว้างจนเกินไปนะครับ พอดีพอดีนะครับ บ้าน จัดสรรรายล้อมอยู่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นโรงงาน ที่ไม่ปล่อยมลภาวะนะครับ แล้วก็นี่ก็ถ่ายจากแปลงด้านข้างนะครับ มุมมองด้านขว้าง อยากให้เห็นความเจริญนะครับของที่ดินตรงนี้นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่สูงนะครับ ยังไงก็ลองไปเช็คพื้นที่ดูนะครับว่าแถวนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับ นี่วัดสังกะเปียว ตำบลตะเคียน เตี้ยนะครับ อันนี้ก็ตรงเขียวๆนะเห็นไหมครับ ตรงจอ แล้วก็เป็นถนนลาดยางนะครับ ที่เข้ามาสู่ แปลงที่ดินแล้วก็เลี้ยวขวาตรงเขียวๆนะครับ ซึ่งไปที่โครงการแล้วก็เราก็เลี้ยวเข้าไปข้างๆนะครับ ซึ่ง ถนนเป็นสาธารณะนะครับ ก็เดินใช้ประโยชน์ได้ทุกคนนะครับนี่ เห็นถนนเลยครับ สีส้มๆนะครับ นะตรงหลังคาโบสถ์นะครับนั่นคือถนนที่ว่าจะไปแปลงที่ดิน พื้นที่ตรงนี้เขียวๆนะครับ ก็ขายไปแล้วนะครับ เหลืออีกอยู่2ไร่นะครับ โดยประมาณใครสนใจก็รีบมาจับจองเลยนะครับ เจ้าของเขาก็มีบริการรับถมดินนะครับ ปรับที่ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครจะใช้บริการ เจ้าของก็ซื้อไว้ไม่ได้มาอยู่นะครับ เพราะว่าแกมีหลายที่แกก็ซื้อสะสมไว้ นี่หลังคาหมู่บ้านจัดสรรเลยครับ อยู่ใกล้ๆเราเลย ใครอยากจะมาอยู่ใกล้ๆกันก็มาเลยนะครับนี่ มีสระน้ำด้วยน่าเล่นด้วย รอบๆก็ส่วนใหญ่เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ แถวนี้ เจริญแล้วนะครับ ถือว่าถ้าใคร มองข้ามแปลงนี้นะครับ เนี่ยสองแปลงเนี้ย ก็พลาดโอกาสเลยสำคัญเลย ด้านซ้ายรู้สึกว่าจะขายหมดแล้วนะที่วันนั้นที่เราไปถ่ายทำกันนะเราก็สอบถามเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ย ก็เหลือด้านขวาเนี่ยก็เหลืออีก2แปลงนะครับ ยังไงก็รีบมาจับจองนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ นัดชมล่วงหน้านะครับ สัก 2-3 วันนะครับ จะได้พาไปดูจะได้ไม่หลงนะครับ เขายังไม่มาสร้างบ้านกันแต่ว่าเขาซื้อกันไว้หมดแล้วที่เขาเขียวนะครับ แล้วก็มีบ้านหลังคาสีฟ้าเห็นไหมครับ ที่ในรูป ใครที่พลาดนะครับ หรืออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองหรือว่า อยากจะผ่อนกับธนาคารนะครับ หลังเกษียณ เปิดกิจการตรงนี้ก็เหมาะนะครับชลบุรีก็น่าอยู่ ใครอยากจะมาอยู่ก็มาได้เลยนะครับ เรียนเชิญนะครับ เบอร์โทรก็ บ้านด้านบนจอนะ061นะครับ562 5497นะครับโทรมาได้เลยคุณซาร่านะครับ หรือว่าพี่เฉินก็ได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ ไม่มีฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็อยากให้ทุกคนได้มาอยู่นะขอบคุณมากนะครับ
วันนี้นี่กะจะมาดูฟาร์มจิ้งหรีดซะหน่อย ดันมาเจอของดีที่นี่ซะก่อน สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้พี่ซาร่าก็ พามาดูที่สวยๆอีกแล้ว อยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยนะคะอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยยังไง เดี๋ยวพี่ซาร่าจะพามาดูนะคะ อันดับแรกเลยก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะหน้ากว้างติดถนนเนี่ย 40 เมตร หน้าลึกเนี่ยด้านลึกก็ 40 เมตรนะคะ เป็นเนื้อที่ 1 ไร่ ซึ่งมี 2 โฉนดด้วยกันนะคะ รวมพื้นที่ตรงนี้ก็ 2 ไร่เศษเศษเลยค่ะเงื่อนไขการซื้อขายที่แปลงนี้นะคะ 1 ไร่ก็ขายนะคะ หรือว่าจะเหมายกแปลงทั้ง 2 ไร่ก็ขายนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ย โฉนดอ่ะมันจะเป็น 2 ใบอยู่แล้วนะคะ ก็คือแปลงละ 1 ไร่ เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะก็จะมาวัดให้ดูนะคะ ว่าสำหรับแปลงแรกเนี่ย ที่กว้าง 40 เมตรเนี่ยจะไปถึงประมาณตรงไหนนะคะ ไปค่ะ ที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ติดกับวัดสังกะเปียวนะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นก็คือวัดสังกะเปียว ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านพิต้าดีฟายนะคะ ที่เราเห็น ด้านหลังตรงนี้เลย ก็เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ แปลงที่หนึ่งนะคะ แปลงที่หนึ่งก็ประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณ 40 เมตร หน้ากว้าง 40 เมตร แล้วก็ลึกไปถึงกำแพง ที่ติดกับหมู่บ้านด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดต่อไปนะคะ ว่าแปลงที่สองเนี่ย จะถึงตรงไหนนะคะ หมู่บ้านพิตต้าดีฟายนะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ คนที่มาดูที่ก็สามารถที่จะเช็คราคาหมู่บ้านพิตต้าก่อนได้นะคะ ถึงจะมาซื้อแปลงที่ดินตรงนี้ จะได้รู้ว่าราคาประเมินคร่าวๆของที่นี่เนี่ย ราคามันประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่พี่ซาร่าพามารีวิวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยากขายนะคะ ก็อยากให้คนที่ซื้อเนี่ย เห็นจุดคุ้มทุนที่มันสูงที่สุดนะคะ ก็คืออยากให้ผู้ซื้อเนี่ยได้ผลประโยชน์จากที่ดินตรงนี้ให้มากที่สุด ก็เช็คราคาจากหมู่บ้านด้านหลังก่อนก็ได้นะคะ จากที่วัดนะคะ ถึงประมาณตรงนี้ แปลงที่2นะคะ ที่พี่ซาร่าวัดก็ประมาณตรงนี้นะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ ใกล้สถานที่อะไรบ้าง เดี๋ยวพี่ซาร่าจะมาบอกให้ฟังนะคะดินแปลงนี้นะคะอยู่ไม่ห่างจากถนนสุขุมวิทซึ่งเป็นขาเข้าขาออก กรุงเทพมหานครนะคะ ห่างจากเส้นสุขุมวิทเนี่ยแค่ประมาณ 1.5 กิโลไม่น่าจะเกินนี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปกลับกรุงเทพเนี่ยสะดวกมากแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะถึงแล้ว แล้วก็ที่แปลงนี้นะคะย่านศรีสุวิทย์แค่ 1.5 กิโลเมตรนะคะ ใกล้วัดปทุมคงคา ใกล้อิตาเลียนไทยนะคะ ใกล้ดูโฮม ใกล้ฮาร์เบอร์มอลล์นะคะ ใกล้แหลมฉบังเนี่ยแค่ประมาณ 3 โลถึง 3 โลครึ่ง ไม่น่าจะเกินจากนี้นะคะฮาร์เบอร์มอลล์เนี่ยก็จะเป็นห้างดังในย่านนี้เลยนะคะ ถ้าอยากท่องเที่ยวนะคะ ที่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆหาดกระทิงลายนะคะ ไม่น่าจะเกิน 2 กิโลเมตร ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถไปเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึง ที่ตรงนี้นะคะก็รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านจัดสรรนะคะ รอบด้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพวิดีโอมุมสูงให้ดูด้วยนะคะ ว่าที่ตรงนี้เป็นแบบที่พี่ซาร่าบอกจริง ๆ หรือเปล่า ถนนด้านหน้าของพี่ซาร่าก็เป็นทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ทางวัดฝั่งทางโน้นนะคะ ก็เป็นทางทิศเหนือ ทางด้านหลังก็ทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ทางนี้ ก็จะเป็นทิศใต้ทางซ้ายมือของพี่ซาร่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตรงกับวันที่1พฤษภานะคะ ที่เรามาถ่ายเนี่ย ลมเย็นนะคะ ตรงนี้ลมเย็นมาก ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เปิดอยู่ที่ 4 ล้านบาทถ้วนนะคะ ต่อไร่นะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยพี่ซาร่าคิดว่าหายากมากๆ เพราะว่ามันเป็นแหล่งพื้นที่ที่เจริญแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้หมู่บ้านแบบนี้เลย ถ้าใครคิดว่าแพงก็ลองไปสืบราคาบ้านในหมู่บ้านดูก่อนนะคะ เพราะว่าพี่ซาร่าก็ไม่ได้เชียร์ขายอย่างที่บอกแค่เห็นว่ามันโอเค มันดี มันเลิศ ก็เลยอยากจะส่งต่อให้น้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ที่แปลงนี้เนี่ยถนนด้านหน้าก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่เลยถนนสาธารณะด้านหน้ากว้างถึง 8 เมตรเลยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลยกว้างถึง 8 เมตร ในอนาคตเนี่ย มีการปรับปรุงแน่นอน ไฟฟ้าถึงแล้ว ไฟฟ้าอย่างที่เราเห็นนะคะ ไฟฟ้าถึงแล้วน้ำประปามีแล้วนะคะ พร้อมที่จะสร้างที่พักอาศัยได้เลยนะคะ เพื่อนบ้าน มีแล้วนะคะ เพื่อนบ้านในนี้ นี่เลยค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ 061562 นะคะ 5497 นะคะ ก็เบอร์พี่ซาร่า ถ้าพี่ซาร่าไม่ว่างก็เดี๋ยวจะมีทีมงานตอบให้นะคะ แล้วก็สำหรับที่แปลงนี้ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่มาดูที่และสนใจที่แล้วก็ซื้อที่แปลงนี้แล้วนะคะ อยากจะปรับที่เจ้าของที่ดินนะคะ สามารถช่วยเหลือได้ เรื่องการปรับที่ดินให้เรียบยังไงเนี่ยก็คือโทรมาปรึกษาเราได้เลย เพราะว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยก็มีบริการตรงนี้อยู่ ก็อาจจะได้ในราคาที่เป็นกันเอง หรือว่าอยากทำอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษาเราได้นะคะ ก็เป็นบริการหลังการขายดีๆของเรา ที่มีให้กับพี่น้องที่มาซื้อที่ตรงนี้แล้ว
Action.
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพื้นที่สวยๆแบบนี้นะคะ ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น GPS ให้นะคะ ว่าเราจะปักหมุดให้ว่าที่ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะซื้อแยกโฉนดได้นะคะโฉนดละ1ไร่ หรือว่าจะซื้อเหมารวม2โฉนดเลยก็ได้ค่ะ รวมทั้งหมด2ไร่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับพื้นที่สวยๆที่นี่